จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ได้มีการจัดออกหน่วยเคลื่อนที่ พอ.สว นะคะ ในพื้นที่ของอำเภอศีขรภูมิค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 2 องค์การบริหารส่วนตำบลยางนะคะ อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ นายพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว. จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ประจำปี 2567 โดยมีนายสันทัด แสนทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ปลัดจังหวัดสุรินทร์ นายอำเภอศีขรภูมิ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และก็สมาชิกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว. ในการเข้าร่วมพิธีค่ะ สืบเนื่องจากนะคะ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะ ทรงจัดตั้งมูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือว่าหน่วยงาน พอ.สว. ค่ะ เพื่อจัดหาและส่งเสริมให้มีแพทย์และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครทั้งส่วนกลาง และส่วนภูมิภาคปฏิบัติงาน เพื่อซ่อยเหลือให้การส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค การรักษาพยาบาล และฟื้นฟูสุขอนามัยให้แก่ราษฎรในท้องถิ่นทุรกันดารและอยู่ห่างไกลการคมนาคม ที่บ่สามารถมารับบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขได้โดยสะดวก โดยมีบริการทั้งเรื่องของด้านทันตกรรม แพทย์แผนไทย และก็โรคทั่วไปค่ะ โดยประชาชนนะคะสามารถเข้ารับบริการได้โดยบ่มีค่าใช้จ่ายค่ะ